เดี๋ยวผมจะมอบสิ่งที่พิเศษให้คุณเลยครับ
เฮ้ยอะไรฮะ
คาบิกอน V
โอ้โห
แล้วก็คาบิกอน V Max
คุณเห็นอะไรในตัวผมป่ะฮะคุณถึงให้คาปิกอนผมมา
โจมตีได้ 210 damage ครับ
ไม่โคตรเทพเทพเทพเลยอะ
NEGIKILEN
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ผมเนกิจากช่องเนกิคิเรนครับผม
ผมคิมจากช่อง Creativekim นะครับ
นี่วันนี้ครับในเมื่อคิมชวนผมมาถ่ายงานที่นี่นะครับมาถ่ายเกี่ยวกับสัตว์นะครับเพราะว่าเป็น Animal Cafe เป็นสัตว์ Exotic
อ่า อ่า เพราะว่าเพราะว่าสัตว์ต้องเจอกับสัตว์ครับผม
ทุยไม่ใช่ ก็คือพอดีผมเล่นโปเกมอนการ์ดอยู่
<laughs> อ่า
แล้วผมก็เลยอยากจะชวนคุณเล่นเพราะว่าโปเกมอนการ์ดเนี่ยตัวเหล่าโปเกมอนหรือ Pocket Monster เนี่ยมันก็คือสัตว์นี่แหละ
อืม อ๋อ
ก็เป็นเหมือน exotic เนี่ยแหละ
อ่า
เป็นเหมือน exotic pet เนี่ยแหละเพราะว่าโปเกมอนเนี่ยมันก็จะมีทั้งโปเกมอนป่าใช่ไหมแล้วก็มีโปเกมอนที่เป็นของเทรนเนอร์ก็เหมือนกันเหมือนกับ
อ่า อ่า
exotic pet ตรงที่ว่าเราก็ให้ความผูกพันให้ความรักกับเขาแล้วก็ฝึกฝนเขาจนเขากลายเป็นเพื่อนเรากลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนพี่คิมนะครับในการ
อืม อ่า ประมาณนี้
battle โปเกมอนการ์ด
เฮ้ยนะฮะผมต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแต่ก่อนผมเป็นคนชอบเล่นพวกเกมการ์ดนะคือแบบเล่นมา
นี่
หลากหลายรูปแบบเลยแล้วไม่เคยชนะใครเลย นะครับแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นเช่นกัน
แต่ก่อนที่ไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ช่องเนกิคิเลนมุ่งสู่ 300,000 Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องพี่คิม ครีเอทีฟคิมกันด้วยนะครับตอนนี้จะล้านยัง
ครับผม จะล้านแล้ว
นี่ล้าน sub
หัวเนี่ยจะล้านแล้วอายุเยอะแล้ว
อ่ะป่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่คิมดูนะครับว่าสิ่งที่ผมเตรียมมาให้เนี่ยมีอะไรบ้าง
ไป
นี่อันนี้ก็คือ Starter Deck ครับ
Starter Deck
ใช่เป็น deck พร้อมเล่น
นี่
แกะเลยด้วยครับว่ามีได้เป็นของตัวอะไรเฮ้ยโอ้โห
เทียบเลย นี่โปเกมอน V
ไดโอโด
จริงเหรอ
ตัวนี้โหดมากครับ
โหดเหรอ
โหดมากเป็นช้างธาตุเหล็กที่โหดมากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะมาให้พี่คิมทำอีกอย่างนึงครับนั่นคือการเปิดซองครับ
ยังไงฮะ โอ
เดี๋ยว้จะให้มือพี่คิมเปิดซองดู แต่นี้ไม่ได้ให้นะบอกไว้ก่อน
อ๋อ
เปิดซอง
แลสุดนี่หน้าตาเป็นไงนะ
แรสุดนี่ก็คือจะเป็น UR HR อะไรอย่างนี้ครับน
อ่า
ี่
งานวิจัย มัน
ลุ้นตั้งนานคิดว่าโปเกมอน
มาสองที่สอง นะครับใบแรกๆไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะครับนี่ครับ
ช่วยแกะ
Two Scrubber นะครับโอเค
โอ้ยอันนี้ก็จำเป็นครับโอ้โห
อันนี้เหรอ ต่อไปครับเด็กต่อไปครับโอ้โหถุงมืออุปสรรค
เฮ้ยคุณได้มือคุณนี่ได้แบบได้แต่ของใช้เพียบเลยนะเนี่ยซองสุดท้ายครับซองสุดท้าย
<laughs> ดวงผมมันไม่ Energy
ไหน
<laughs> Aurora Energy นะครับผม
เฮ้ยโอ้โหใบนี้ก็จำเป็นครับโอ้
ตามเป็น
นี่มือคิมนี่แบบว่าเป็นสายแบบสายหาของใช้จริงๆนะ
สายจำเป็นแต่ว่าไม่แพง
ไม่แพงใช้จำเป็นครับในเมื่อคุณมี
<laughs> ไม่แพงเลย
starter deck แล้วใช่ไหม
อ่า
พร้อม battle แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมอบสิ่งที่พิเศษให้คุณเลยครับ
เฮ้ยอะไรฮะ
นั่นก็คือนี่เลยครับ
เฮ้ย
คาบิกอน V
โอ้โห
แล้วก็คาบิกอน V Max
ว้าวคุณเห็นอะไรในตัวผมป่ะฮะคุณถึงให้คาปิกอนผมมา
นี่ให้ไปเลย เหมือนตัวคุณเลย ทุกครั้งที่ถ้าผมมองคุณเป็นโปเกมอนนะคุณคือคาบิกอนเลยอะ
<laughs>
เอาละครับ ตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ คิมไม่มีโปเกมอนพื้นฐานนะครับ เลยทำให้เนกิได้สิทธิ์ในการจั่วเพิ่ม1ใบ ไม่มีอีกแล้วครับผม
ไม่มีแล้วเหรอ
เท่ากับได้จั่วเพิ่มถึง2ใบเลยครับ
มีตัว2ใบ ตัวเพิ่ม2ใบ หงายการ์ดเลยครับ
เกมนี้เป็น turn ของคุณคิมเริ่มก่อนนะครับ
จั่วก่อนนะครับ
คุณคิมไม่มีครับ จบ turn ไหมครับ
เติมผมครับตัว1ใบครับ
เนกิลงไดโอโดที่ตำแหน่ง bench ครับ ติดพลังงานพื้นฐานธาตุเหล็กให้คูชีสครับ และใช้การ์ดโปเกมอนปลอมครับ เรียกโดรอนจิขึ้นมาครับ และใช้ท่าหาพรรคพวกของคูชีสครับ ทำการหานัทเทรขึ้นมือครับ ตา turn คุณคิมครับ คุณใช้โปเกมอนปลอมครับ หากาลาแกนหลบนะครับ วิวัฒนาการแล้วครับตอนนี้ ใช้ควิกบอลครับ ทิ้ง1ใบเพื่อหาโปเกมอนพื้นฐาน1ตัวES Sun มาแล้วครับ ติดพลังงานพื้นฐานให้แกนหลบนะฮะ จบ turn ครับ เป็น turn เนกิครับ วิวัฒนาการเป็นนัทเทรครับ และวิวัฒนาการเป็นโดรอนจิครับ ใช้ส่งต่อพลังงานนะครับ ค้นหาพลังงานพื้นฐานจากในสำรับได้ ติดที่ไดโอโดครับ และใช้สลับการ์ดพลังงานครับ สลับมาให้ไดโอโดแล้วครับตอนนี้
มันจะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เชิญครับ
turn คุณคิมนะครับ ติดพลังงานให้ยามิรามินะครับ ใช้ท่าค้นหาสายแร่นะครับ จะทำให้หาการ์ดเทรนเนอร์1ใบจากในกองทิ้งการ์ดกลับขึ้นมือได้ครับคุณเนกิวิวัฒนาการโดราเพามาแล้วนะครับ และติดการ์ดพลังงานให้ไดโอโดแล้วฮะ turn คุณคิมครับ ใช้โปเกมอนปลอมเหมือนเดิมครับ หาโดราเพาวีครับ มาลงที่ตำแหน่ง bench ติดพลังงานพื้นฐานธาตุจิตให้แล้ว1ใบนะครับ turn คุณเนกินะครับ ติดให้คูชิตเพื่อนหนีนะครับ และเอาไดโอโดขึ้นที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
มาแล้วเว้ย
ไดโอโดโจมตีทำ damage 90 ครับ ใช้ความสามารถ ES Sun นะครับ heal ไป 20 นะครับ แล้วก็ติดพลังงานพื้นฐานให้โดราเพาเพื่อพร้อมโจมตีนะครับ
ฮะ
คุณเนกิเตือนนะครับว่าสามารถใช้ท่าแรกได้นะครับ สามารถเก็บการ์ดเทรนเนอร์ขึ้นมือได้ไดโอโดโจมตีไปอีก 90 ครับ เนื่องจากเมื่อกี้ heal ไปนะครับ เลยทำให้ไม่หมดสภาพ ใช้โปเกมอนปลอมหาโดราเมชิยะขึ้นมาครับ และใช้ท่าค้นหาสายแร่เหมือนเดิมครับ เพื่อเป็นการฟาร์มโปเกมอนขึ้นมานะครับ ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์ทิ้งหมดมือครับ และจวด7ใบครับ
แล้วตรวจ7ใบ
เพื่อหวังหาการ์ดพลังงานพื้นฐานหรือเปล่า
พลังงานครับ
ใช้กู้คืนพลังงานครับ
ผมไม่ต้องทุบแล้วมั้ง ทุบอีก90ทุบแล้วกัน
กู้ขึ้นมาได้1ใบครับ ติดที่ไดโอโดแล้วครับ ตอนนี้ Energy ครบ 4 ลูกครับ สามารถใช้ท่าทุบแหลกตี damage 180 ครับ
ผมว่าจะไม่รอดแล้ว
หมดสภาพครับ ได้การ์ดรางวัล2ใบครับเอาการลักแกลลอบขึ้นมาครับ
พร้อมแล้วนะ
มาเถอะมาเถอะ
การแสดงจะเริ่มขึ้นนะบัดนี้
คุณ คิมมีการบอกว่าการแสดงจะเริ่มขึ้นณบัดนี้นะครับเอามารอดูกัน
ผมจะเริ่มจาก สิ่งนี้ก่อน
ใช้กู้คืนพลังงานครับกู้คืนพลังงานได้2ใบนะครับ
กู้คืนพลังงาน ดีกว่า
ติดให้กาลาแกนลอบครับ
แล้วก็
นี่วิวัฒนาการมาแล้วครับกับโดรอนจิฮะ
นะครับผมแล้วก็
ใช้ Crash Hammer ครับ ถ้าทอยออกหัวจะสามารถดึง Energy ออกได้1ลูกนะครับ ออกหัวด้วยครับ ให้ไดโอโดทิ้งพลังงาน1ลูกนะครับ
ก็ damage จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนพลังงานที่ติดอยู่
กาล่าแกนลอบนะครับ ตีคูณพลังงานพื้นฐานที่ติดอยู่ที่ฝั่งศัตรูนะครับทำโดน damage ไป 120 ครับสำหรับไดโอโด ติดพลังงานเพิ่มเข้าไปอีก1ลูกครับ แล้วใช้คำสั่งบอสครับ เอา ES Sun ขึ้นมาครับ เพราะ ES Sun เลือด 180 พอดีครับ
จั่วการ์ดรางวัล
ทำให้หมดสภาพทันทีนะครับ แล้วก็
ใบนี้ครับ
จั่วการ์ดรางวัลขึ้นมา2ใบครับ โดรอนจิขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้แทน เมื่อกี้เห็นในมือครับ โดราเพาขึ้นมือครับ นั่นแหละครับ วิวัฒนาการโดราเพามาแล้ว
เปล่า
ใช้ฮอปนะครับ จั่ว3
อะไรครับ
และใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ เอาโดราเพาวีขึ้นมาแล้วครับ ถ้าโดราเพาวีขึ้นมาจากตำแหน่ง bench จะ damage จะเพิ่มอีก 80 เป็น 140 นะครับ ไดโอโดหมดสภาพครับ เอาละฮะ นี่ครับโอเนกิก็มีโดราเพาที่เป็นร่างธรรมดาเหมือนกันมาแล้วครับ คาบิกอนวีครับ
ครับ
ติดพลังงานพื้นฐานครับ โอ้โห แต่น่าจะต้องรอหลาย turn นะครับ เพราะว่าใช้ถึง 4 พลังงานเลยในการโจมตีนะครับ คุณคิมติดพลังงานให้โดราเพานะครับ ที่ตำแหน่ง bench และใช้ฮอปครับ จั่ว 3 ครับ
ถ้าตีตอนนี้น่าจะยังไม่คุ้ม
นี่มีการคำนวณนะฮะ ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ เอากาลาแกนลอบขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
หนีมันหนีกี่ใบมันใช้หนี
และหนีครับ หนีเพื่อเป็น combo ของโดราเพาวีครับขึ้นมาโจมตีครับ
นี้ดี
จะทำ damage ได้ 140 นะฮะ
โอคืนก่อน ใช้คอมโบ
นี่ขอยาหน่อยครับ
แต่ว่าครับโดราเพาร่างธรรมดามีความสามารถครับ ถ้าทอยออกหัวจะทำให้ไม่โดน damage นะครับ แต่นี้ทอยออกก้อยโดนไปเต็มๆครับ 140 damage
ขอติด พลังงานพื้น
ติดพลังงานให้คาบิกอนแล้วครับ 2 ใบครับ ใช้ Super Ball ฮะ ดู 7 ใบจากด้านบนสำรับ ไม่มีโปเกมอนครับ โอ้โห ซวยจริงๆ turn คุณคิมนะฮะ
จั่วมา ทิ้งหนึ่งครับ
ทำการหนีครับ
ทิ้งพลังงานหนึ่งครับ
โดราเพาวีหนีครับ
ครับ
และให้
ขึ้นหน่อย
กาล่าแกนลอบขึ้นที่ตำแหน่งต่อสู้แทนครับ
หลังจากนั้นนะครับ
หลังจากนั้นติดให้โดราเพาวีเหมือนเดิมครับ
พลังงาน
การหนีครับสามารถ1 turn สามารถหนีได้1ครั้งนะครับ โอ้โห แต่ยังมีการสับเปลี่ยนโปเกมอนครับ โอ้โห เป็น combo ที่แบบคุณคิมเพิ่งเคยเล่น deck นี้ครั้งแรกนะครับ แต่สามารถทำ combo ได้สุดยอดเลย
ตีครับ
โจมตีครับ เรามาดูกันว่าทอยจะออกหัวหรือออกก้อยครับ ออกหัวครับ ทะลุผ่านครับทำให้ไม่โดน damage นะครับ รอดไป1 turn ครับคุณเนกิ
ครับขอใช้
ใช้ฮอปครับ จั่ว3นะฮะ ติดพลังงานมาแล้วครับ3ลูกครับ
ได้คาบิคอนครับ
โดราเพาธรรมดาค่าหนีฟรีนะครับตอนนี้คาบิกอนขึ้นมาพร้อมตีครับ ใช้ท่าโจมตีท่าแรกไปแล้วนะครับก็คือ60นะฮะ
นี้
เพราะว่าถ้าจะโจมตีให้ได้แรงๆเนี่ยต้องติด Energy ถึง4ลูกนะครับ
นี่ท่ามีท่าตีนะ
เอาแล้วครับอ้าวใช้คำสั่งบอสครับ เอากาล่าเนียสขึ้นมานะครับถ้าโจมตีอย่างโดราเพาจะตีที่ตัวตำแหน่งต่อสู้120และตีตัวหลังได้อีก30นะครับโดยสามารถเลือกได้นะครับ เท่ากับว่า โดราเพาที่อยู่บนเบนซ์ไม่ตายนะครับเพราะติดท่าทะลุผ่านนะครับมาแล้วครับคาบิกอน ครบแล้วครับ ใช้แมรี่ครับ อาร์มบนมือใส่ใต้กองนะครับแล้วจวด5ใบฝั่งตรงข้ามจวด4ครับ
แล้วตัวนี้ แล้วมี
โอ้โหทอยได้ ก้อยครับโอ้โหโดนตีไหมครับเรียบร้อยครับ หมดสภาพนะครับตอนนี้
นะว่าจะตื่นไหม
คุณเนกิเหลือ คาบิกอนท่านี้จะตีแล้วหลับนะครับเช็คสถานะแล้วก็ไม่ตื่นด้วยนะครับ มาอีกแล้วครับ combo เดิมครับกับโดราเพาใช้ไหมโจมตีไป140 damage ครับ
สถานะต้อง
ยังหลับอยู่นะครับสำหรับคาบิกอนโอ้โห
ตายไม่ได้แล้วนะเนี่ยตอนนี้กูตายไม่ได้
คุณเนกิเตรียม โดราเพาไว้ให้พร้อมครับลงไดโอโดมาครับแล้วก็วิวัฒนาการมาแล้วครับกับคาบิกอน VMAX ครับทำให้สภาวะหลับหายไปนะครับ
ขอใช้ค่ากิกะฟอ
ถ้ากิกกาฟอร์มาแล้วครับผม ใช้พลังงาน3ลูกครับแต่จะคูณเพิ่ม damage ตามจำนวนโปเกมอนบน bench ของฝั่งเรานะครับ โอ้โหทำให้โจมตีได้210 damage ครับทำให้โดราเพาวีหมดสภาพไปคุณเนกิเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้ battle กันจบไปแล้ว
เรียบร้อย
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเล่นโปเกมอนการ์ดครั้งแรก
รู้สึกว่าต่อให้ได้กองการเทพกูก็จบ
ใช่ที่ผมบอกไงเพราะตอนซ้อมเนี่ย
อันนี้จริงๆนะคือตอนที่ซ้อมอยู่อ่ะมันเห็นชัดเจนเลยนะว่าแบบว่า ใช้แบบว่ากองการ์ดแบบว่าเก่งๆเทพๆมาชนะเนี่ยมันก็รู้สึกว่าง่ายใช่ป่ะแต่พอตอนที่ถ่ายทำอ่ะแล้วเราเล่นกันใช่ไหม
สลับเลยสลับ deck เลย
เฮ้ย การ์ดกองที่ผมเล่นอยู่ตอนแรกผมนึกว่ามันแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรนะแต่พอคุณเอามาเล่นปุ๊บแม่งโคตรเทพเลยอ่ะ
เห็นป่ะ
เฮ้ยการ์ดแบบมันดีขึ้นเลยนะ
starter deck ชนะการ์ดเซตอ่ะนะครับก็ใครที่ชื่นชอบโปเกมอนการ์ดก็ไปหาซื้อกันได้ที่ร้านนายอินนะครับแล้วก็ขอฝากร้าน The Animal Cafe
ครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำของเรานะครับผม
ครับผมใช่ใครที่อยากจะมาเล่นกับน้องๆน้อง
สัตว์ exotic pet
ใช
มาเลยหมาป่านกฮูกและคุณต้องการจะดูคลิปสนุกสนุกเฮฮา
่
happy แบบนี้นะฮะหรือแบบอยากดูแบบสไตล์ผมบอกแล้วช่วงนี้ผมจะดู real จริงจังมากขึ้น ผมจะดูแบบว่าเฮ้ยผมอยากทำในแบบที่ผมอยากทำชอบเป็นไลฟ์สไตล์ของผม Creativekim นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปของเรานะครับ
นี่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับมุ่งสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกัน
นะฮะจริงๆเอา 300,000 ของคุณมาอยู่ช่องผมล้าน sub แล้วนะ
โอ้ยรวมไหมรวมช่องไหม
ไม่
ก็วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย